แปดค่ะจอง
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นมา ยกน้ำครับยกน้ำ
พยาบาลเป็นตากู้ภัยเนี่ย
จ้าหนูกระโปรงแต่เศร้าจนหอดแรงที่กันเวลาพี่
การเมตตากู้ภัยหนึ่ง
ตามกันแต่เช้าจนหอดเย็นเหมือนกันเนาะนี่เนาะ
นั่งตรงๆครับนั่งหลังตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับ
สวิงครับขาดหาย อ่าว่าทำที่พี่อยู่ใกล้เป็นรบกวนอ่าส่งต่อได้เป็นส่งแปดต่อถึงรถพยาบาลไม่ตัดหนึ่งได้เป็น
พิพิธภัณฑ์ภูพาน เฮ้ยหนึ่งกิโลครับ
อืม ไง
แสดงว่ามาได้ไกลแห้งเลย
ผมบอกแล้วมันไม่
ประมาณที่ว่าประมาณจะโลกมั้ย
ฮะใกล้ๆสี่สิบอ่ะ
ฮะ
ใกล้สี่สิบ
แปดสี่สิบอ่ะเนาะ
โอ้ขวาครับ
เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาขวานี้ครับ
แล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายอีกที
ไปไปหน่อยครับขอขอขอ ไปเลยไปเลยขอครับ
เอาตัดหน้าขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าอีกหน่อย
เมตตาธรรมสกลนครดันขึ้นเลยได้ไหมคะดันขึ้นเลยค่ะหลวงตามาถึงแล้วค่ะ
ได้ครับพี่ได้
นั่งตรงๆครับนั่งตรง
เอาเทส
วันนี้อยู่ในเมือง
หน้าโทรสามหน้าโทรสาม ทางเข้า
ๆโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลสามยุติธรรมวิทยานะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชุมสายโทรศัพท์สกลนคร ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
กล้องนะครับ
แจ้งวอสามสิบ แจ้งวอสามสิบ ส่ง มาเร็วมารับสเปรย์สุดเย็นกับชุด
ถ้าเขาไปย่างไปเล่นเรื่องหวยไม่ใช่ของผมนะพี่น้อง
รถ พยาบาลเมตตาด้วยแบบ
เคลื่อนที่เร็วเคลื่อนที่เร็ว
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
เคลื่อนที่เร็วมาเอาสเปรย์ที่ รถพยาบาลเมตตา ข้างหน้าเลย
ไม่จับนะครับไม่จับนะครับเดี๋ยวโดนนะฮะ
นี่ พี่น้องผมฟังเนี่ยนะ เป็นอาชีพครับพี่น้องก็ไม่ได้ว่ากันครับ เป็นอาชีพครับเป็นอาชีพไม่ได้ว่ากัน พ่อแม่มีอาชีพขายพวงมาลัย
วนวงเวียนเลี้ยวขวาอีกนิดถึงแล้ว
ผมเลยนะครับที่บ้าน แต่ทำงานไม่เป็นพี่น้องนี่ไม่รู้จักทำงาน สนุกด้วยนะครับดูท่าทางพี่น้อง รู้จักพี่น้องมีชีวิตอยู่กับผักนะครับ ผักข้างครับ ทำมาหาเงินส่งมาข้างหน้านะพี่น้องเนาะ เป็นอาชีพนะครับ
สามร้อยเมตร
ก็ไม่ได้ว่า
หกร้อยครับต้องเลี้ยวขวาไปถึงเวที
ไม่ได้ว่า
ครับ พอเราจัดงานลานข้างในประมาณหกร้อยเมตรครับ
บอกนาก็พอแล้วเนาะ โมทนาบุญครับผม เด็กของตาท่านไม่ว่าเลยครับพี่น้อง รู้เลยครับ มอเตอร์ไซค์ขี่ ก็ สำหรับพวงมาลัยครับพี่น้อง ท่านก็ว่าเป็นอาชีพของท่านครับ เพียงแต่ว่าให้ขายไกลสักหน่อยด้านหน้า เวลาท่านเดินมาใกล้มันก็ดูไม่งาม ลงหน้ามันนิดหนึ่ง อนุโมทนาบุญครับ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
น้ำได้เลยนะพี่นะด้านหลัง
สอบถามในข่ายครับอ่าให้นำสเปรย์ไปให้จุดใดครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสกลนคร และก็จังหวัดใกล้เคียงที่มารอกราบขอพรหลวงตาบุญชื่นพยมโทนะฮะ
วางได้เลยพี่นะ
ตอนนี้เราใกล้แล้วนะครับ
เอา ไปให้
ใกล้ที่จะเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ภูพานแล้วครับ
ครูบาไก่อยู่ตรงไหนคะ พยาบาลคันไหนที่อยู่กับครูบาไก่เอาไปเอาไปตรงนั้นเลยค่ะ
ระยะทางวันนี้สามสิบแปดกิโล พี่น้องเพื่อนบ้านสามสิบแปดกิโล ประมาณนั้นก็จะมี พี่เนาะ ระยะทางวันนี้หลวงตาท่านธุดงค์ไว้สามสิบแปดกิโล น้องคนบอกมาที่มาในคอมเมนต์ ถ้าไม่ปูนะครับ ตาไม่เหยียบ วันนี้เดินสามสิบแปดกิโล วันนี้สามสิบแปดถ้าเหลือหกสิบกิโล เราสองวันสบายพี่น้อง วันละสามสิบกิโล นะครับ ให้ก้มนะครับเงยขึ้นเงยขึ้นเงยขึ้นนั่งตรงๆเนี่ยดูผมเนี่ยนั่งตรงๆนั่งตรงๆนั่งตรงๆ สาธุครับผม โอ้ยตอนเย็นนี่บรรยากาศดีมากครับ
ขออนุญาตรอหกติดตามศูนย์หนึ่งเราจะแวะเข้าพิพิธภัณฑ์ภูพานเลยใช่หรือไม่
ที่เอามาขาย แม่ เนาะจะทำมาที่อะไร
ถูกครับถูกครับ
ขอขอแปดค่ะ
วันนี้เราจะแวะพักจำวัดในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ
และทำแต่ละหน้าที่แต่ละงาน
ขอสองวแปดค่ะ
เดี๋ยว มีแต่สูตรร้อนกว่า
นาทีสุดท้ายจริงๆนะหมื่นหิน
ผู้ภัยทุกท่านทุกนายทุกหน่วยนะครับ
บุญครับวางได้เลยพี่วางได้เลยนะ
ยืนยัน ที่มาไปแล้วครับในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ ได้แล้วให้
ได้เกียร์ได้เลย
อำนวยการจราจร
ข้างหน้ามีคนท้องว่างั้นนะครับ
เข้าพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับหกสิบหนึ่งครับ
ท้องรอลมครับ สาธุครับผม ต้องก้มกราบนะครับ ดังหนังเรื่องมาก
พี่ติงลี่
ครับ
ช่วยผมหน่อย ทำไมเหรอไอเรียก ผมไม่มีมือแล้ว
อนุโมทนาบุญครับจะถึงแล้วพี่น้องเนี่ย ตัวไหนพี่พี่เนี่ย
เวทีในเวทีเลย
โอ้ต้นทันบอก
น่าจะมี
หลงทางเหรอพี่น้องหลงหลง ทางเหรอครับ
น่าจะข้างในอะครับใน
ท้องฟ้าจำลอง ในการบริหารสิ่งลำพูน จังหวัดพี่น้อง สกลนคร
ขึ้นมาอีกหน่อยครับ
ยกน้ำเลยนะยกน้ำขึ้นด้วยครับนี่แหละ ยกยกให้หลวงตาพ่อให้ทีหลังนี่แม่ยืนออกมาให้หลวงตาพ่อให้เออสาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญครับ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วนะครับในพิพิธภัณฑ์ภูพานนะฮะ
พิพิธภัณฑ์ภูพานครับ พิพิธภัณฑ์ภูพานนะตะมันครับสวัสดีตะมันครับสวัสดีย้ำคำครับตะมันสวัสดีครับผม ตะมัน มารอหลวงตาอยู่ที่เส้นชัยครับ
ค่ะค่ะหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาหา
เปิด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 ทางเปิดทางหลวงตาครับเปิดทาง
หลวงตา หลวงตาครับผมขอบุญนะครับผมมีสี่บุญแล้วหลวงบุญบุญหนึ่งเป็นห้า
อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพานนะครับ ที่นี่ครับ อนุโมทนาบุญครับ ซ้ายครับพี่ครับซ้ายครับ อาคารพิพิธภัณฑ์ภูพาน
นี่อยู่สภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครนะฮะ
สาธุครับผมสาธุครับ ไปทีเดียว ส่งหลวงตาไปนู่นก่อน สาธุหลวงตาผมแล้วสาธุครับผม
ตรงนี้เป็นห้องโถงห้องโล่งสลับสลับเข้าไปแล้วมีห้องน้ำอยู่ที่ห้องน้ำที่ใกล้ ตรงนี้เป็นที่พันที่สร้างรูปปั้นครูบาอาจารย์ ครับเจ้าที่ท่านได้การตาไว้สองที่ที่ ที่ที่เป็นฐานของครูบาอาจารย์รูปปั้นอาจารย์มั่น ที่ ในนี้ การพิจารณาที่ครับ
หลวงตาก็จะพักที่นี่นะคะเพราะว่า มีห้องน้ำค่ะ
เอาพวกเราต้องต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ขอการ
ญาติธรรมพอก่อนนะครับ
นะ ได้จำขอการทั้งหมดครับมา
วันนี้นะครับ
ผ่อนอยู่ตรงนี้เอา
หลวงตาถึงที่นี่แล้วนะครับไปพวกเรา ให้หลวงตาท่านได้พักนะครับขณะนี้ ไปเราพี่ ไปข้างนอกกันไปดูบรรยากาศข้างนอกกันครับ หลวงตาให้หลวงตาท่านได้พัก หลวงตาส่วนตัวท่านนะครับเป็นเหนื่อย พระเอกของเรื่องมาแล้วครับเนี่ย
อ้าว ไม่รู้จักกันซะแล้ว
อนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมนะครับหลายคนหลายท่าน
แม่
ท่านร่วมส่งหลวงตา
สวัสดีครับ <laughs>
แล้วครับมัน
น้ำน้ำรถสองคันนี้จะขอไปลงพระธาตุหมื่นหินที่เขาวงได้ไหมคะเพราะว่าวันที่เราลิสต์ไว้ไม่ได้ลง วันที่สี่จะมีงาน
เยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
สองพันคันนี้
คันนั้นไม่เต็ม
ไม่เต็มมันถ่ายจากหกล้อหกล้อมีน้ำไหม
มีอยู่บ่อยู่หกล้อมีอยู่ไปเบิ่งไป
อันนี้ก็อย่าเพิ่งลงสิอย่างนั้นอย่าเพิ่งลง
อย่าเฝ้าลงได้ยินอยู่บ่ว่าจะเฝ้าขนอันนี้เขาจะเอาไปพระธาตุ เดี๋ยวไปพระธาตุ เป็นอย่าง ฮะ ไปนั่งเลยไปถอดเกิบนั่งไปถอดเกิบไปนั่งเหยียดขาออก
เดี๋ยวยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับ สาธุสวัสดี